ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศนะครับ ใส่เบ็ดนะครับ หนองค้อนะครับ สายเดียวนะครับมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศครับ ครับผม ไปครับ เบิ่งหมายกันครับ ลุ้นกันมื้อนี้สิได้บ่ นี่ครับ หมายมื้อนี้นี่ครับ เป็นหมายเก่าที่เคยมานะครับ ใส่ไปนำริมนี่ครับ น้ำ โอ้ พอดีเลยครับ น้ำบกแล้ว น้ำเหลือหน่อยแฮงครับ เบิ่งครับ ตีการแฮงครับ ใส่ปลาเด้อครับ แต่ว่าอันนี้ให้เบิ่งฮอยนกครับ บ่เอานะครับ นกเพิ่นอนุรักษ์นะครับ เพิ่นแพงนะครับ อนุรักษ์ แต่ว่าปลานี่หาได้นะครับ ลุ้นกันครับมื้อนี้ เหยื่อครับ เบิ่งเหยื่อครับ มีสองเหยื่อนะครับ นี่เหยื่อปลาหมึกครับ แล้วก็เหยื่อเนื้อไก่นะครับ ไก่เนื้อหมูนะครับ ผสมเลยครับ อันนี้ใส่ปลาไหลนะครับ อันนี้ใส่ปลาค่อนะ เบ็ดครับ ดวงใหญ่เติบนะครับมื้อนี้ ลุยกันครับ เป็นแนวใดมื้อนี้ หลังแรกนะครับ วิธีการนะครับ ต้องกวาดก่อนนะครับ กวาดออกให้เป็นแปนเลยนะครับ เพื่อเวลาให้ปลาเห็นแล้วก็ ถึงเฮาก็ยามง่ายนำนะครับ ปลาบ่หลุดนะครับ นะครับ กวาดออกครับ กวาดหม่องที่ใส่ออกนะครับ มาครับ ลุ้นกันครับบัดนี้ ยามเบ็ดนำกันครับ หลังจากเมื่อคืนใส่ไว้แล้วนะครับ ยามมื้อเช้านะครับ ตอนนี้ตี 5 กว่านะครับ มายามครับ เมื่อคืนบ่ได้มายามเลยครับพี่น้อง มาใส่ไว้เลยนะครับ ใส่ไว้ก็ยามมื้อเช้าก็มากู้เลยนะครับ ลุ้นกันครับ หลังแรกครับ เป็นจั่งใด ใส่ละเบ็ด ครับ ลุ้นกันต่อครับ ตัวแรกสิได้บ่นอ หาตัวแรกก่อนครับ หลังนี้ครับ เบิ่งครับ ห่วย มันคือเป็นจั่งซี้พี่น้อง มันแม่นแล้วบ่ โอ้ คุณครับ แม่นแล้วครับ แม่นแล้ว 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 หลังนี้ ค่อน้อยครับ โอ้ สงสัยถืกแต่เมื่อคืนนะครับ บ่ได้มายามครับ นี่ครับ โอเค แต้มครับ หลังจากยามเบ็ดมาแล้วนะครับ <coughs> มื้อนี้นะครับ บ่หมานนะครับ มื้อนี้บ่หมานนะครับ ได้ปลาค่อน้อยตัวเดียวนะครับ นี่ครับ ผลงานครับ ค่อน้อยตัวเดียวครับมื้อนี้ แล้วกับหอยครับ สิได้ก้อยหอยแหละครับนี่ แผนสองผม อ๋อ มื้อนี้ก็บ่หมานครับ ได้ตัวเดียวครับ แต้มเดียวครับ บรรยากาศครับ หนองค้อครับ มื้อแลงครับ แก้มือใหม่ บ่ยอมแพ้ส่ำนี้นะครับ แลงแก้มือใหม่ครับ บรรยากาศครับ ริมอ่าง แก้มือใหม่ครับ มื้อแลงครับ